ห้ามใช้ EA เด็ดขาด ถ้าคุณยังไม่รู้สิ่งนี้ Trader ทุกท่านเคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่าถ้าเกิดเราใช้ EA ไม่ว่าจะเป็น EA ที่เราเขียนขึ้นมา หรือซื้อมาจากตลาด EA ตัวเดียวกัน ค่าพารามิเตอร์ทั้งหมดแบบเดียวกัน แต่จะใช้ทำกำไรได้กับทุกโบรกไหม คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาไขข้อสงสัย หากพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลย
TS Trader.
สวัสดีครับ ช่อง TS Trader นะครับ EP นี้ผมจะพาทุกท่านมาดูว่าถ้าเกิดเรารัน EA ตัวเดียวกัน ค่า setting ต่างๆ ทั้งหมดเหมือนกัน แต่จะรันในโบรกเกอร์ที่แตกต่างกัน ผลการรัน backtest จะทำให้เรามีกำไรเหมือนกันทุกโบรกไหม ตัวอย่างในครั้งนี้ผมเลือกสินค้า US 500 ในการรัน backtest นะครับ ในการรัน backtest เปรียบเทียบผมใช้ทั้งหมด3โบรกเกอร์ ผมขออนุญาตเรียกทั้ง3โบรกเกอร์เป็นตัวย่อนะครับ ก็จะมีโบรกเกอร์ A โบรกเกอร์ B และโบรกเกอร์ C โบรกเกอร์ A ผมใช้ Fusion Market นะครับ ส่วนโบรกเกอร์ B และโบรกเกอร์ C ผมขออนุญาตไม่เปิดเผยชื่อ เพื่อไม่ให้เป็นการโจมตีโบรกเกอร์อื่นนะครับ ในการรัน backtest เปรียบเทียบครั้งนี้ทั้ง3โบรกเกอร์จะมี spread และค่าคอมมิชชั่นที่แตกต่างกันโบรกเกอร์ A ซึ่งต่อไปนี้ผมจะเรียกแทน Fusion Market นะครับโบรกเกอร์ A จะมี spread ที่ต่ำที่สุดและไม่มีค่าคอมมิชชั่นโบรกเกอร์ B จะมี spread อยู่ในระดับกลางๆและไม่มีค่าคอมมิชชั่นส่วนโบรกเกอร์ C จะมีทั้ง spread และค่าคอมมิชชั่นก่อนที่เราจะทำการ backtest ผมจะพาทุกท่านมาทำความเข้าใจกับชุดข้อมูลที่เราจะนำมา backtest ในครั้งนี้ก่อนนะครับเราจะรัน backtest ด้วยกันทั้งหมด 2 ชุด โดยจะแบ่งได้ดังนี้ ชุดที่ 1 จะเป็นการรัน backtest โดยใช้ข้อมูลราคาเปิดของกราฟ Renko ส่วนชุดที่ 2 จะเป็นการรัน backtest โดยใช้ข้อมูลแบบ Tick Data การใช้ข้อมูลราคาเปิดของกราฟ Renko และ Tick Data มีความต่างกันอย่างไร ผมขออนุญาตอธิบายสั้นๆนะครับ การรัน backtest โดยใช้ราคาเปิดหรือราคาปิด จะเป็นการนำชุดข้อมูลที่มีการปิดแท่งไปแล้วในอดีต และที่สำคัญก็คือการรันแบบนี้โดยส่วนใหญ่จะมีการ fix spread แบบคงที่ ยกตัวอย่างเช่น หากผมรัน backtest ด้วยการ fix spread แบบคงที่ 100 จุด ดังนั้นทุกๆออเดอร์ที่ผมเทรดผมก็จะจ่ายค่า spread 100 จุด และจะไม่มี slippage ส่วนการรันแบบ Tick Data จะเป็นการรัน backtest ที่ละเอียดที่สุด ใกล้เคียงกับสภาวะตลาดของความเป็นจริงมากที่สุด เอาเป็นว่าผมสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับ การรันแบบ Fix Spread และ Tick Data ที่พอที่จะเห็นภาพได้ชัดที่สุดก็คือ การรันแบบ Fix Spread spread จะคงที่ และไม่มีการถ่างของค่า spread ส่วนการรันแบบ Tick Data spread จะลอยตัว จะมีช่วงที่ spread ถ่าง และมี slippage ในช่วงที่ตลาดเกิดความผันผวนมากๆ เช่น ช่วงประกาศข่าวสำคัญนั่นเองครับเรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยดีกว่านะครับ โดยในการรันครั้งนี้ผมจะเลือกคู่เทรด US 500 หรือว่า S&P 500 นั่นเองครับ ในการรัน backtest ครั้งนี้จะเป็นการรัน backtest ชุดที่ 1 โดยผมจะรันทั้งหมด 3 ครั้ง หรือว่าทั้ง3โบรกเกอร์นั่นเองครับ ในการรัน backtest ทุกครั้ง แน่นอนว่าเราจะต้องมี EA โดย EA ที่ผมจะนำมาใช้ในครั้งนี้มีชื่อว่า King War Strategy King War Strategy เป็นกลยุทธ์ที่ใช้กราฟ Renko เป็นเงื่อนไขในการเข้าเทรด แต่ในคลิปนี้ผมจะไม่ได้มาอธิบายหลักการทำงานของ EA นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจใช้งาน EA ตัวนี้ผมไม่ใช้ฟรีนะครับเพียงสมัครเปิดบัญชีกับ Fusion Market แค่นี้เพื่อนๆ ก็สามารถที่จะนำ EA ไปใช้งานได้แล้วครับ เรากลับมาที่การรัน backtest ของเรากันต่อเลยนะครับ ในการรัน backtest ครั้งนี้ ผมจะใช้ระยะการเคลื่อนที่ของราคา 10 เหรียญของคู่เทรด US 500 เหมือนกันทุกกรณีเลยนะครับ โดยในการรัน backtest ชุดที่ 1 ครั้งแรกผมจะเลือกโบรกเกอร์ Fusion Market ของโบรกเกอร์ Fusion Market กราฟ Renko จะเป็น RE 100 หรือระยะ 10 เหรียญนั่นเองครับ ผมจะเรียกเป็นหน่วยเหรียญแทนหน่วย pip หรือว่าหน่วยจุดนะครับ เพราะว่าแต่ละโบรกจะมีทศนิยมที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นการใช้หน่วยเหรียญจะใช้งานง่าย และใช้ได้กับทุกโบรกครับ ในการรัน backtest ผมจะใช้ขนาดการเทรด 0.1 หลอตและค่าพารามิเตอร์เหมือนกันในทุกๆโบรกเลยนะครับ ผมจะเลือกระยะเวลา backtest ตั้งแต่ต้นปีวันที่ 1 เดือน 1 2024 จนถึงปัจจุบันครับ ในการรัน backtest ชุดที่ 1 ครั้งที่1โบรกเกอร์ A เลือก RE 100 Fix Spread 3.6 pip Spread ในส่วนนี้ผมจะเลือก spread ปัจจุบันที่โบรกเกอร์นำเสนอให้กับเราของสินค้าตัวนี้เลยนะครับ เรามาเริ่มรัน backtest กันเลยครับ ผลการรัน backtest ครั้งที่1โบรกเกอร์ A เสร็จแล้วนะครับกำไรสุทธิ 1,066 เหรียญ เทรดไปทั้งหมด 1,791 ครั้ง ในส่วนของโบรกเกอร์ A จะไม่มีค่าธรรมเนียมการเทรดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่น่าสนใจกันครับ การรันแบบ Fix Spread โดยใช้ข้อมูลราคาเปิดของกราฟ Renko ระยะที่เราปิดทำกำไรจะค่อนข้างคงที่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 100 pip เดี๋ยวในส่วนนี้ผมจะอธิบายแบบละเอียดอีกรอบหนึ่งตอนที่เราสรุปผลลัพธ์การรันทุกกรณีแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการรัน backtest ครั้งที่2โบรกเกอร์ B จะ fix spread แบบคงที่ 150 จุด เรามาเริ่มรันกันเลยครับ รัน backtest ครั้งที่2โบรกเกอร์ B กำไรสุทธิ 923 เหรียญ เทรดไปทั้งหมด 1,855 ครั้ง ในส่วนของโบรกเกอร์ B จะไม่มีค่าธรรมเนียมการเทรดเหมือนกันนะครับ ต่อไปจะเป็นการรัน backtest แบบ Fix Spread ครั้งที่3โบรกเกอร์ C ในส่วนของโบรกเกอร์ C นี้จะแตกต่างจากโบรก A และ B นะครับ เนื่องจากโบรกเกอร์ C จะมีทั้ง spread และค่าคอมมิชชั่นในการเทรดโบรกเกอร์ C จะมีค่าธรรมเนียมการเทรดอยู่ที่ 0.2 เหรียญต่อหลอตและมี spread 1.06 pip เดี๋ยวผมจะใส่ spread และคอมมิชชั่นส่วนนี้ตามจริงเลยนะครับ ผลการรัน backtest ครั้งที่3โบรกเกอร์ C กำไรสุทธิ 767 เหรียญ เทรดไปทั้งหมด 7,822 ครั้ง เรามาดูส่วนที่น่าสนใจในประวัติการเทรดกันครับ จะเห็นได้ว่าโบรกเกอร์ C จะมีค่าธรรมเนียมการเทรดที่เพิ่มเข้ามา 0.04 เหรียญต่อหลอต ถ้าเกิดผมเทรดขนาด 1 หลอต ค่าคอมมิชชั่นก็จะเป็น 0.4 เหรียญต่อหลอตต่อการเทรด 1 ครั้งนั่นเองครับ มาถึงตอนนี้เพื่อนๆอาจจะมีคำถามว่า และมันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง นอกจากกำไรที่เกิดขึ้นกับทั้ง3โบรกเกอร์ เดี๋ยวเรามาดูสรุปผลการเทรดทั้ง3โบรกเกอร์กันเลยดีกว่านะครับ ผลการรัน backtest แบบใช้ราคาเปิดของ Renko ทั้ง3โบรกเกอร์ โบรกเกอร์ A โบรกเกอร์ B และโบรกเกอร์ C โบรกเกอร์ A กำไรสุทธิ 1,066 เหรียญ โบรกเกอร์ B กำไรสุทธิ 923 เหรียญ และในส่วนของโบรกเกอร์ C กำไรสุทธิ 767 เหรียญ จะสังเกตเห็นได้ว่าโบรกเกอร์ C กำไรน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับโบรกเกอร์ A และโบรกเกอร์ B เหตุผลก็เพราะว่าโบรกเกอร์ C มีทั้งค่าธรรมเนียมการเทรดและค่า spread เหมือนที่เราทราบกันดีครับว่าทั้ง spread และค่าธรรมเนียมการเทรดคือต้นทุนค่าใช้จ่ายในการเทรดแต่ละครั้ง ดังนั้นกำไรที่แตกต่างกันจึงเป็นเรื่องปกติเมื่อเทรดผ่านโบรกเกอร์ในต้นทุนที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างที่เราเห็นภาพได้ชัดที่สุดก็คือเมื่อเราเป็นพ่อค้า ถ้าเกิดเราได้แหล่งสินค้า ก็ไม่แปลกที่กำไรของเราจะเพิ่มมากขึ้น เมื่อเราย้อนกลับมาที่การเทรดของเราทุกการเทรดหรือระบบเทรดจะมีสิ่งที่เรียกว่า performance ของระบบเทรด เมื่อเราคำนวณ performance ของระบบเทรดหรือกำไรที่ระบบเทรดนั้นสามารถทำได้ ยกตัวอย่างเช่น ระบบเทรด A ทำกำไรได้เดือนละ 10%การที่เราจะเพิ่มกำไรให้ระบบ A ตามความเห็นส่วนตัวของผมสามารถทำได้ 3 วิธีครับ วิธีที่ 1 คือรีด performance ของระบบให้เก่งมากยิ่งขึ้น วิธีที่ 1 นี้เป็นวิธีที่ยากที่สุดครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดเขียน EA จะเข้าใจดีว่าการที่จะเพิ่ม performance หรือศักยภาพของระบบเป็นสิ่งที่ทำได้ค่อนข้างยาก หากระบบนั้นมัน stable หรือทำงานได้อย่างดีอยู่แล้ว วิธีที่ 2 คือการเพิ่ม risk หรือเพิ่มความเสี่ยงให้กับระบบนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น การเพิ่มขนาดหลอตจากความเสี่ยงเดิมเมื่อเทียบกับสัดส่วน risk per trade ที่เราใช้เทรดครับ ยกตัวอย่างเดิมผมเทรดด้วยความเสี่ยง 10%ของเงินลงทุนในพอร์ต ผลตอบแทน 10%ต่อเดือน ถ้าเกิดผมต้องการเพิ่มผลตอบแทนเป็น 30%ต่อเดือน สิ่งที่ผมจะทำก็คือเพิ่มความเสี่ยงเป็น 30%เช่น เดิมผมเทรดครั้งละ 0.1 หลอต ผมก็เพิ่มเป็นครั้งละ 0.3 หลอตนั่นเองครับ วิธีนี้เราไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับการเขียนเงื่อนไขเพิ่มให้กับ EA ถ้าเราอยากเพิ่มกำไรก็แค่ใส่ขนาดการเทรดเพิ่มขึ้น แต่โดยรวมความเสี่ยงก็เพิ่มขึ้นอยู่ดีครับ เรามาดูวิธีที่ 3 กันครับ ไม่ต้องเพิ่ม performance ของระบบให้เก่งขึ้น และไม่ต้องเพิ่มความเสี่ยงของขนาดการเทรดด้วยครับ ถ้าเกิดผม fix กำไรที่ 10%ต่อเดือน สิ่งที่ผมจะทำก็คือมองหาโบรกเกอร์ที่ให้ต้นทุนการเทรดที่ต่ำที่สุด ด้วยวิธีนี้ผมไม่ต้องเพิ่มความเสี่ยงใดๆให้กับระบบเทรดของผมเลยครับ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าการที่เราจะเทรดไม่ว่าจะเป็นการเทรดด้วยมือ หรือว่าใช้ EA ต้นทุนในการเทรดล้วนมีผลต่อกำไรที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน จากตัวอย่างที่ผมนำมา backtest เปรียบเทียบจากทั้ง3โบรกเกอร์ที่มี spread และค่าคอมมิชชั่นที่แตกต่างกันสำหรับ EP นี้เป็นการรัน backtest โดยใช้ราคาเปิดของกราฟ Renko ซึ่งไม่มีเรื่องของ Error ที่เกิดขึ้นในตลาด ดังนั้นการเปรียบเทียบในครั้งนี้ อาจจะยังเห็นภาพไม่ชัดในแง่ของระบบเทรดว่ามีผลมากน้อยแค่ไหน เพราะกำไรเพียงเล็กน้อยอาจมีปัจจัยอื่นๆ ที่สามารถชดเชยกันได้ เดี๋ยว EP ต่อไปผมจะพาไปรัน backtest แบบ Tick Data รับรองว่าสนุกและเข้มข้นกว่านี้แน่นอนครับ รอติดตามชมกันได้เลย